สวัสดีครับ อยู่กับช่องเกษตรกรวิชาแพะและช่องชอแพะพาเที่ยวนะครับ เป็นช่องเดียวกันนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า โมงโมงดำเลยนะ <laughs> เอาวันนี้ได้มา ได้มาเยี่ยมเยียนพี่โอที่ไหนนะพี่
ตลุกค่ะ
ตำบลตะลุก
ตำบลตลุก
อำเภอ
ชัยนาท
จัง
เอ้ยอำเภอสัพยา
สัพยาจังหวัดชัยนาท
ชัยนาท
อ๋อ พี่เลี้ยงแพะ สายพันธุ์อะไรพี่
ลูกผสมจ้ะ
ลูกผสม เลี้ยงมานานหรือยัง
ประมาณห้าห้าหกปี
ห้าหกปีแล้ว เลี้ยงแบบไหนครับ
ไล่ทุ่งจ้ะ
แบบไล่ทุ่งใช่ไหมพี่
จ้ะ
สองฝากฝั่งเลย เริ่มเลี้ยงครั้งแรกกี่ปีกี่ตัวพี่
ครั้งแรกเลย ประมาณสิบตัว
สิบกว่าตัว
จ้ะ
อืม ปัจจุบันมีแม่พันธุ์กี่ตัวพี่
ตอนนี้แม่พันธุ์ประมาณหกสิบ
หกสิบ อ๋อ หกสิบครับ เล่าให้ฟังหน่อยพี่ อ่า มันยากไหมการการจัดการ
การจัดการยากไหมมันก็ ก็ไม่เชิงว่ายากนะ
ครับ
จ้ะก็ปล่อยเลี้ยงธรรมชาติแล้วก็ถึงเวลาก็ฉีดยา
อ๋อ ครับ เลี้ยงง่ายเนาะ
จ้ะ ถ้าใหม่ๆก็อาจจะจะรู้สึกว่ายากหน่อย
อ่า ครับ คือปล่อยเลี้ยงอย่างนี้แล้วมีการจัดการกับพยาธิยังไงพี่
ก็ ปกติสามเดือนฉีดหนหนึ่ง
สามเดือนฉีดหนหนึ่ง
จ้ะ
อืม ใช้ยากรอกหรือยาฉีดครับ
ทั้งฉีดทั้งกรอกจ้ะ
ยาฉีดยากรอกทั้งสองเลย
จ้ะ
มีตายไหมพี่ เจ็บป่วย
ก็ ก็มีจ้ะ
มีบ้างเนาะ
จ้ะ
แล้ว ทำทำยังไง
ทำไงก็ถ้าเกิดว่าแพ้ตายก็ส่วนใหญ่ก็จะฝัง
ฝัง
จ้ะ
ตายเพราะอะไรครับ
บางที โดนฝนก็เป็นหวัดเอาไม่อยู่ฉีดยาไม่อยู่
อ่า อ๋อ โดนฝนตอนตอนตอนเลี้ยงอยู่เนี่ยนะ
จ้ะ
อ๋อ
หรือว่าเวลาฝนสาดเข้าคอกบ้างอะไรบ้าง ก็มีเจ็บป่วย
อ๋อครับ พ่อพี่ก็อยู่ตรงนู้นเนาะ
จ้ะ
อ๋อ ที่แถวนี้คือเลี้ยงประจำเลย
จ้ะ
เลี้ยงทุกวัน
ก็มีสองฝั่งบางทีก็ไปฝั่งนู้น
ครับ
ถ้าเกิด
แล้วก็ข้ามมีมีมีข้ามไปบ้าง
ถ้าเกิดว่าแฟนอยู่ด้วยก็จะไล่ข้ามไปเลี้ยงข้ามถนนฝั่งนู้น
เอาแล้วข้ามไปยังไงพี่
ลอดใต้สะพานข้างหน้าจ้ะ
อ๋อลอดใต้สะพาน
จ้ะ
แล้ว เลี้ยงแพะมาห้าปีเนี่ย ดีนะพี่ ข้อดีของการเลี้ยงแพะคืออะไรพี่
ถามว่าข้อดีมันก็ได้เงินเป็นก้อน
ได้เงินเป็นก้อนอืม
มันก็ก็ดีอ่ะดีกว่าทำนา
ครับ อ๋อดีกว่าทำงานเลย
จ้ะ เพราะว่าทำนาไปก็ขายแพะเอาไปลงทุนนาหมด
ครับ เป็นแม่พันธุ์สายพันธุ์อะไรครับพี่
ลูกผสมหมดเลยจ้ะ
ครับ
ก็เป็นพวก
<laughs>
พวกบอพวกแองโก
ครับ อ่ามีแกะด้วยแกะสายพันธุ์อะไรครับพี่
อันนี้จะเป็น ดอปเปอร์
อันนี้ดัปเปอร์
จ้ะ
แล้วขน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 ไม่มีล่ะนั่นน่ะ
อันนี้เป็นซานต้าจ้ะ
อันนี้ซานต้า
ก็จะเป็นลูกผสมหมดเลยดอปเปอร์ซานต้า
อ๋อ ครับ เขาแกะกับแพะเนี่ยเขาให้ลูกยังไงพี่ อะอะไรให้ลูกดีกว่ากัน
แพะจ้ะ
แพะ อ๋อ
แพะจะให้แฝดแกะส่วนใหญ่จะเป็นตัวเดียว
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงไปไล่ก่อน
ครับ
เดินนี่เนี่ย ฮะพอ กลับมาเลย
แกก็จะเลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับทุกวัน ออกมาแล้ว หกสิบกว่าตัวนะครับผม
เฮ้ย
เลี้ยงมาห้าปี
เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะตัวนี้ทำไมขนยาวกว่าเพื่อนเลย
เฮ้ย แบบไหม เฮ้ย
ยังไม่ให้เขากลับใช่ไหมพี่
เฮ้ย
คือยังยังไม่ให้เขากลับ
จ้ะ
กี่โมงพี่ถึงจะให้กลับ
หกโมงกว่า
หกโมงกว่า
อันนี้เขาจะไปกินตรงข้างทางไง
อ๋อ แล้วพ่อใช้พ่อพันธุ์กี่ตัวพี่
ตอนนี้มีสองตัวจ้ะ
พ่อพันธุ์เนาะ มีปล่อยออกมาไหมพี่
ไม่ได้ปล่อยจ้ะ
พ่อพันธุ์อ่ะ อ๋อ เขาชนกันหรือว่าไงพี่
เอ่อ อีกตัวเป็นเลือดร้อยอีกตัวเป็นเลือดสูงก็เลยไม่ได้ปล่อย
ถ้าปล่อยก็กลัวว่าจะเก็บป่วย
ก็ข้อเลือดร้อยตอนนี้เป็นขาอ่อนแรงอยู่
อ๋อเพราะอะไรพี่ใช้งานเยอะ
<laughs> น่าจะประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะ
จ้ะ
แล้วพี่มีวิธีการจัดการยังไง
ก็ตอนนี้ก็ฉีดยาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อฉีดยาเรื่อยๆ
ฉีดทุกวัน
ครับ <laughs> เปิดแกะแกะนี่ให้ลูก กี่ตัวพี่
บาง บางตัวก็ให้แค่ตัวเดียวบางตัวก็ให้สอง
ครับ อ๋อมี มีแฝดด้วย
จ้ะส่วนใหญ่จะเป็นตัวเดียว
ส่วนใหญ่จะตัวเดียว
จ้ะ
น้ำหนักดีไหมพี่
ดี
น้ำหนักดี แต่อัตราการให้ลูกมันจะน้อยกว่าตัวแพะเนาะ
จ้ะถ้าขยายฝูงอ่ะจะแพะดีกว่า
อ๋อ
แพะจะสร้างฝูงได้ไวกว่า
อ๋อ มาห้าปี ถ้าเกิดว่า อยากฝากอะไรเกี่ยวให้กับเกษตรกรมือใหม่ไหมพี่ คนที่จะเริ่มเลี้ยงต้องต้องเลี้ยงยังไง
ต้องเลี้ยงยังไง
ต้องเริ่มยังไงดีกว่า
อืมบอกไม่ถูกอ่ะก็ เลี้ยงแบบธรรมดาไปก่อนปล่อยไล่ทุ่งเลี้ยงไปก่อน
อ่า ครับ
ค่อยๆศึกษาดู
ครับ
พฤติกรรม
ครับ ค่อยๆศึกษาใช่ไหม
นะ
เลี้ยง
บางบางทีเราเราแนะนำไปมันก็ใช้ไม่ได้กับการเลี้ยงจริงๆมันแล้วแต่ว่าแพ้เราจะดื้อไม่ดื้อ
ดื้อไม่ดื้อ
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะดื้อ
แล้วพี่มีวิธีการจัดการยังไง
ไม่ไม่ค่อยอะไรเพราะว่าก็ปล่อยเขาตามธรรมชาติ
อ๋อ มันมันดื้อนี่หมายถึงมัน
อืม มันก็จะแอบแอบออกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย วิ่งหนีแอบเที่ยว
อ๋อ กระโดด
จ้ะ
ออกจากคอกมั่งอะไรมั่งนะ
จ้ะ
อืม คิดว่าจะเลี้ยงอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะพี่
จ้ะคงต้องเลี้ยงอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่า เลี้ยงแพะดีสุดแล้ว
ยึดเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ นี่ก็ออกจากปากพี่พี่โอเนาะ เดี๋ยวผมขอถ่ายแล้วพี่ อืมมีแกะด้วยแกะดัปเปอร์ โอ้แกก็ให้กินอย่างนี้ครับ นี่ดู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  ดูมันลุ้มกิน ดูสิว่า เอาเอาเอา อย่างนี้มีท้องอืดไหมพี่
ฮะ
ท้องอืดมีไหม ท้องอืดมีไหมพี่ท้องอืด
อ๋อก็มีจ้ะ
ไม่มีเหรอ
จ้ะ
โหอยู่นี่เยอะเลย เต็มเลย
ยังยังไม่ให้กราบกินก้อนเดี๋ยวฝนตก
นี่ครับการเลี้ยงแพะ
ไปลูกไป
ของพี่โอ เฮ้ย เฮ้ย เลี้ยงอีกถึงกี่โมงพี่
ก็ปกติเช้าก็สิบโมง เข้าเที่ยงเข้าบ่ายโมง แต่ตอนเย็นก็ปล่อยสี่โมงเข้าประมาณหกโมง
อ่า อ๋อหกโมง
จ้ะ หรือถ้าวันไหนมีธุระไปไหนก็จะเข้ามืดหน่อย
ครับ ตัวอ้วนดีนะ โอ้ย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  โอ้โหแป๊บเดียวล้มหมดแล้ว นี่เขาเขาก็จะดึงดึงดึงกินนะพี่เนาะ
ค่ะ
เลี้ยงเขาเรียกถนนสายอะไรนะพี่สาย
ใช่เอเชียค่ะ
สายเอเชีย เลี้ยงทุกวัน วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่โอนะครับ ที่ ให้เรามาถ่ายทำให้ความรู้กับ เกษตรกร
ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ